ครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ VGA อยู่เหมือนกันไอ้สีฟ้าเนี่ยนะครับสีฟ้าเนี่ยคือช่องเสียบ VGA นะครับ เราก็จะเห็นช่องเสียบ VGA นี่ก็จะ สายเขาก็จะเหมือนแบบนี้ฮะ เนี่ยสาย VGA แต่เราที่เจอบ่อยๆเราจะเจอพวกสายนี้ ที่เห็นบ่อยๆนะครับ ที่เห็นใน ตาม ทั่วไปบ่อยๆจะเห็นสายรุ่นนี้ แบบสายแถมมากับจอแถมมากับเครื่องนะครับ ไอ้รุ่นนี้ก็ดีหน่อยดูแน่นๆดูสายดีๆหน่อย นะก็จะเห็นรุ่นนี้เยอะมากนะครับรุ่นนี้ก็โอเคนะครับสายดูแข็งแรง นะครับ น่าใช้ นะครับดูน่าใช้ดู มีราคา <laughs> แต่อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ นะครับเส้นละไม่กี่บาทไม่ถึง100นะครับ VGA นะครับไว้ทำอะไร บ้าง projector ที่มีเสียบ VGA ได้มันก็ดีอย่างหนึ่งครับบางทีเราไปเจอคอมรุ่นเก่าคอมแบบนี้ คอมรุ่นเก่ารุ่น PC อะไรอย่างเงี้ยครับ รุ่นของ PC หรือรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีช่องเสียบเจ้า VGA อย่างเงี้ยแล้วก็เสียบได้เลย นะครับเสียบได้เลย มันก็เป็นทางเลือกครับทางเลือกถ้าคุณไม่เสียบ HDMI ไม่มีช่องเสียบ HDMI คุณก็เลือกเสียบ VGA ก็ได้แล้วก็บางตัว คอมคุณเป็นHDMI ไม่มีช่องเสียบ VGA VGA มันจะรุ่นเก่าหน่อยเนาะคอมรุ่นเก่าหน่อย นะครับจะมีช่องเสียบ VGA ปัจจุบันนี้ก็อาจจะเหลือแค่ HDMI นะครับแต่ว่าถ้าหาก projector มันไม่มีช่องเสียบ HDMI นะครับอันนี้ก็จะรุ่นเก่า projector เก่ามาก นะครับมีแต่ช่องเสียบ VGA คุณก็ต้องซื้อตัวแปลง ตัวแปลง VGA นะครับเป็นตัวแปลงอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็แปลงเข้ากับคอมพิวเตอร์ นะครับพวก อาจารย์ก็จะมีกันอย่างเงี้ยนะครับตัวแปลง นะครับหรืออย่างนี้ นี่ตรงรุ่นนะครับก็คือเป็น ตัวแปลงที่ เสียบเข้า HDMI แล้วก็แปลง VGA นะครับแปลง VGA ก็ถามว่าหูต้องมีแล้วเหรอบางคนเขาบางทีเขาก็ไม่ใช้มั้ง VGA เขาใช้ HDMI กันหมดแล้วมั้งอะไรเงี้ย มันบางทีไปเจอครับ บางทีมันหน้างานมันเจอแบบนี้มันก็ต้องแก้ปัญหามันก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ นะครับ หรือบางทีเราไปเจอจอที่มัน มี VGA มันก็ต้องเป็น VGA ครับก็ต้องเสียบก็ต้องแปลงเอา พวกตัวแปลงพวกนี้ก็เลยขายดิบขายดีครับ <laughs> กับพวกสาย production นะครับ production งานพวก ไลฟ์สดงาน stream อะไรต่างๆพวกแปลงพวกนี้สำคัญมากๆนะครับ บางทีไปเจอ PC นะครับ ที่มันแบบ โอ้โหมันแบบ Display Port อย่างเงี้ยครับ พวกเนี้ยก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ต้องมีไหม <laughs> ต้องมี นะครับเผื่อเราไปเจอเราก็จะแบบ แก้ปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ยังมีการ เสียบอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมใช้บ่อยมาก บ่อยมากบ่อยมากเลยนะครับ คือ Lightning นะครับสายแปลงที่เป็น Lightning นะครับแล้วก็ท้ายเป็นHDMI นะครับแยกออกมานะครับมันมี Type C เสียบได้ด้วยนะครับ Lightning นะครับเชื่อมกับผมเอาไปเชื่อมกับอะไร ผมก็เอาไว้เชื่อมกับ iPad ผม เวลานำเสนอ หรือตัว iPhone นะครับเป็น Lightning ผมก็เสียบต่อ สัญญาณภาพได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องถือคอมพิวเตอร์ไปบางทีถือ โทรศัพท์เครื่องเดียวไปก็ present ได้นำเสนอได้ยิงออก projector ได้เลยนะครับก็จะต้องมีเจ้าตัวนี้นะครับเข้าไป เสริมด้วยแล้วก็ projector ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่เลยนะครับที่เห็นนะครับก็จะเป็นเจ้า HDMI นะครับก็มีตัวนี้ก็รอดแล้วนะงานไหนก็มาเถอะรอดเลยนะครับ ออกทั้งภาพทั้งเสียง นะครับไม่มีปัญหานะครับ เป็นตัวนี้นะครับก็มีตัวนี้ก็ถือว่ารอดถือว่าใช้บ่อยมาก นะครับตัวเล็กๆเองนะครับแต่ราคาก็ไม่เล็กนะครับ ใช้บ่อยมากผมจะไว้ต่อ iPad ไม่ต้องหิ้วคอม นะครับไม่ต้องหิ้วคอมไปนู่นไปนี่แล้วก็ต่อเชื่อมไปเลย นี้ผมต่อเข้ากับ projector นะครับVGA เรารู้จัก VGA แล้วรู้จัก HDMI แล้วเนี่ยสายสัญญาณเสียงพวกนี้นะครับ จำไว้อย่างหนึ่งคือ VGA ไปแค่ภาพไปแค่สัญญาณภาพนะครับ HDMI คือไปทั้งสัญญาณภาพสัญญาณเสียง ตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้สำคัญ อย่างที่ผมบอกไปว่า หาสัญญาณเสียงไม่เจอคือสัญญาณเสียงมันไปเป็นไปกับ สายสัญญาณ HDMI มันมาออก projector นะครับ เวลาเราตั้งต้องตั้งในคอมพิวเตอร์นะครับว่าให้มันออก ลำโพงหรือออก projector หรือออก หูฟังมันจะมีช่องให้กดตรง sound ตรงเป็นรูปลำโพงนะครับ เราก็ต้องเลือกให้ดีนะครับว่าจะให้มันออกไหน หรือบางทีมันออกทีวีเราก็ต้องไปดูตรงนั้นแหละครับ ดูตรงมุมของจอคอมพิวเตอร์นะครับ เลือกเอาซอสให้ถูกนะครับ แต่มันจะทำให้บางที สับสนแค่นั้นเองนะครับให้เราสับสนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มี สายสัญญาณเสียง สายสัญญาณเสียงนะครับสมมุติสายสัญญาณเสียงทำไม projector ต้องมี สายสัญญาณเสียงของ projector ก็จะเป็นช่องเสียบ ช่องเสียบที่เป็นนี่ครับ ขาวเหลืองแดงก็คือ RCA อันนี้จำง่ายเหลือเกินนะสายสัญญาณนี้ RCA นะครับรุ่นผมนี่ถนัด ก็จะจำได้ RCA คืออะไรนะครับ สายสัญญาณ RCA นะครับตัวนี้ก็เสียบสัญญาณเสียงนะครับใช้สัญญาณเสียงบอกว่าโอ้โหนี่ไม่เสียบสัญญาณเสียงทำไมกรณีที่แบบว่าเราจะอยากจะต่อ เราสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเราไลน์มากับเจ้าสาย HDMI แล้วใช่ไหมครับสาย HDMI ไปแล้วเราอยากจะเอาออกลำโพงเอาออกอะไรเนี่ยก็สามารถที่เอาออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถามว่าเรานิยมใช้เอาจากออกจากที่นี่ไหมไม่ ไม่ทำ เราก็เอาจากตัวคอมเลย นะครับแต่มันมีให้ก็โอเคก็ ขอบคุณแล้วกันนะครับแต่ใช้ไหมไม่ใช่ ไม่ใช้ครับไม่ใช้ ไม่ใช้ ต่อมา ไอช่องอันนี้ก็จะแปลกๆหน่อย USB-B นะครับช่องนี้นะครับ USB-B ก็จะแปลกหน่อยเอามีไม่ทำไมนะครับมีไม่ทำไม ตัวนี้เอาไว้ต่อกับเจ้าตัว Visualizer นะครับถ้าบ้านเราไม่มี Visualizer ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรือเราไม่มีเครื่อง Visualizer ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะครับมันเอาไว้ต่อเจ้าตัว Visualizer เข้าเจ้าตัว projector แล้วยิงสัญญาณภาพออกไปที่จอนะครับเครื่องฉายภาพ3มิติครับ Visualizer เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับU ต่อมาเป็น USB USB-A นะครับช่องเสียบ USB-A ช่องเสียบนี้นะครับ USB-A ตัวนี้นะครับถ้าซื้อในราคาอีกราคาหนึ่งมันจะเสียบ พอร์ต USB ที่เป็น บลูทูธให้ นะครับมันต้องซื้อเพิ่มประมาณ 2,000 กว่าบาท นะครับเสียบเจ้าบลูทูธนะครับแล้วก็เราก็ล็อกอินจาก มือถือโหลดแอปของ Epson ลงมานะครับโหลดแอป Epson มา แล้วก็ ล็อกอินจากมือถือยิงสัญญาณภาพจากมือถือได้เลย ยิงสัญญาณภาพจากคอมพิวเตอร์ได้เลยเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ sync บลูทูธแล้วก็ยิงได้เลยนะครับหรือเปิด iPad แล้วก็ sync YouTube เปิดได้เลยแต่ถามผม ซึ่งไม่มีใครถามผม คือถามผมเนี่ย มันออกไหมภาพมันออกครับ มันออก แต่เราเปิดวิดีโอมันจะติดมากครับติดแบบ มันติดแบบรถติดที่สีลมเลย ติดมากติดตุ๊ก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 คือเอาง่ายๆว่าเปิด ไม่เรียบร้อยครับ ไม่ราบรื่น เลยผมไม่นิยมใช้นะครับรุ่นใหม่ๆอาจจะดีกว่านี้แล้วนะ อาจจะดีกว่านี้แล้วนะครับแต่รุ่นเก่าๆนี่มีปัญหามากเลยคือมันเปิด ไฟล์ที่มันแบบเป็นวิดีโอแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของ การ play ของวิดีโอจะมีปัญหามากๆนะครับแต่รุ่นใหม่น่าจะแก้แล้วนะครับอาจจะทำให้งานสะดวกขึ้นแต่ถ้าหากเป็นแบบ preview ภาพ preview อะไรเงี้ยโอเคไม่มีปัญหาสบายๆครับ เปิดได้โอเคได้แต่มันดีอย่างหนึ่งนะเวลาเราเปิดในเจ้าตัว iPad หรือตัวมือถืออย่างเงี้ยมันสามารถซูมได้มันเอา touch screen ซูมได้เลยแต่มันก็แค่ภาพครับมันดูได้แค่ภาพ แต่เวลาเราสอนจริงๆมันจะมีทั้งวิดีโอมีทั้งโปรแกรมมีทั้งอะไรโอ้โหไม่รู้เยอะแยะนะครับ ถ้าเป็นแนะนำถ้าเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าจะ preview ภาพให้ดูแค่นั้นเองอะไรเงี้ยหรือ PowerPoint คุณแค่ภาพอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ นะครับแสดงแค่ภาพอย่างเดียว ก็ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่คือโดยรวมๆของมัน ดูเอนเจนี่ดิ ไอ้ดำๆเนี่ยไม่ต้องสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับไอ้ตัวดำๆตรงนี้มันคือช่องรับสัญญาณรีโมทนะครับ projector ทุกตัวก็จะมีรีโมทแถมมาอย่างเช่นปิดเครื่องเปิดเครื่องปรับนั่นปรับนี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีเจ้าช่อง เป็นรับสัญญาณ นะครับจากด้านหลัง นะครับเอ้าด้านหลังมันทำไมไม่อยู่ด้านหน้าอาจารย์ มีอยู่ด้านหลังได้ไงอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่คนที่คอย มันต้องอยู่ด้านหลัง เพราะว่าจออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับไอ้ตัวเนี้ยมันหันหน้าเข้าหาจอคนควบคุมไม่ได้หันหน้าเข้าหาเครื่องไง นะครับคนควบคุมก็ต้องดูที่จอใช่ไหมครับ ก็ดูที่จอนะครับก็เลยรีโมทมันก็เลยช่องรับสัญญาณก็อยู่ด้านหลัง อย่างเช่นคนที่ควบคุม projector ตัวนี้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ ควบคุมปุ๊บเดี๋ยวก็เช็คจากจอใช่ไหมครับเช็คจากจอปุ๊บ ไม่ได้อยู่แบบอาจารย์อย่างเงี้ยไม่อยู่อย่างนี้กดอย่างนี้ไม่ใช่เราก็ต้องหันดูอย่างนี้หรอ ไม่ใช่นะ <laughs> ก็อยู่บนฝั่งนี้เลยก็ดู รวมหมดมันก็เลยอยู่ข้างหลัง นะครับ แต่ก็มีด้านหน้าก็มีนะครับด้านหน้าก็มีนะครับบางรุ่นก็มีด้านหน้านะครับทั้งสองด้านอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับ พัดลม พัดลมมาผมหันให้ดูหน่อยพัดลมเป็นยังไงนี่พัดลมอยู่ตรงนี้ครับ พัดลมอยู่ตรงนี้ ผมถอดปลั๊กก่อนโอ้โหมันหมุนติ้วเชียว ทับไว้กัน พัดลมนี่คือด้านหน้าของเขานะครับ ยังร้อนอยู่เลยบอกให้ ยังร้อนอยู่เลยนะจ๊ะ นะครับ เนี่ยครับพัดลมช่องพัดลมเขาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ช่องลำโพงนะดูดีๆนะครับ ช่องพัดลมอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ช่องรับสัญญาณเนี่ยรีโมทก็มีด้านหน้าก็มีนะครับ ด้านหน้ารุ่นนี้นะครับด้านหน้ารุ่นนี้จะมีเป็นฝาปิด ฝาปิดเลยฝาปิดเปิด <coughs> ด้านหน้าเลยนะครับ สะดวกไหมก็สะดวกดีนะครับ เพราะถ้าเป็นตัวก่อนๆตัวเก่านะครับมันก็จะแบบเป็นฝาเป็นห้อยผูกเชือกไว้แล้วก็มาปิดอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ก็จะดูไม่ค่อยเรียบร้อย ตัวนี้เรียบร้อยดีนะครับก็เปิดได้เลยปิดได้เลยจากตรงนี้เลยนะครับไม่กลัวหายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีฟังก์ชันที่เป็น sleep ด้วยนะครับถ้าหากคุณเปิดไว้อย่างเงี้ย คุณปิดไว้อย่างงี้ปุ๊บ ตัว projector มันจะไม่ดับนะครับแต่มันจะหลับเป็น sleep นะครับเป็นโหมด sleep นะครับก็ ใช้งานก็ง่ายดีนะครับสะดวกดีนะครับก็อย่าลืมหาตัวเปิดให้ได้นะครับ ด้านหน้า แล้วก็มีขานะครับขาเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ขาปรับระดับนะครับระดับตั้งนะครับระดับ มุมตั้งสูงมากน้อยต่ำขนาดไหนก็จะเป็นขาเจ้าตัวนี้เนี่ยเห็นไหมนะครับ ตัวนี้ก็ปรับระดับได้กดจากตรงนี้นะครับ ปรับยกระดับสูงต่ำได้นะครับลดได้นะครับก็มีประโยชน์มากๆนะครับ ถ้าไม่มีต้องลำบากเงี้ยแหละต้องหาอะไรมาวางงี้นะครับก็จะเหนื่อยหน่อย มาดูเจ้าข้างบนมันเขาต่อนะครับ นะครับ ตัวหมุนนะครับก็จะอยู่2ตัวนี้นะครับเนี่ยชี้ให้ดูนะครับ ตัวขยายกับโฟกัส นะครับตัวขยายกับโฟกัสอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวขยายกับโฟกัสขยาย มันจะเขียนมันจะมีอักษรย่อครับ W กับตัว T W กับตัว T นะครับ ขยายภาพ ขยายขนาดภาพขยายขนาดภาพของจอ นะครับมันจะมี W กับ T คือ Y กับ Tele นะครับอันนี้สังเกตง่ายๆอันนี้เป็นแมนนวลนะครับ หมุนด้วยมือนะครับผมว่าก็ดีอย่างหนึ่งนะครับหมุนด้วยมือนะครับ หมุนด้วยมือก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมันเข้าใจง่ายดีนะครับสะดวกดี นะครับอีกตัวหนึ่งคือโฟกัส ด้านหน้าสุดคือโฟกัสนะครับมันจะมีอยู่สองอันข้างในตัวที่ใช้หมุนนะครับอันหน้าสุดคือตัวโฟกัสเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู หน้าสุดเลยนี่เจ้าหน้าสุดเนี่ยจะเป็นโฟกัส ถัดมาจะเป็น tele กับ wide นะครับถัดมาสุดจะเป็นตัวนี้คือตัวปรับ keystone ปรับ keystone เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับจะมือปรับอย่างนี้เลยคือปรับความบิดเบี้ยวของจอ อุ้ยสำคัญนะครับความบิดเบี้ยวของจอ นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับว่าปรับยังไง นะครับ แล้วก็ปุ่ม ที่นอกเหนือจาก อะไรนะครับนอกเหนือจากรีโมทนี้จะเป็นปุ่มกรุ๊ปที่เป็นรีโมททั้งหมด ในกรณีที่เราไปสามารถที่จะขึ้นไปกดได้หรือวางอยู่กับพื้นแล้วก็ใช้ตัวนี้ควบคุมได้นะครับ ปรับเมนูปรับ keystone ปรับ contrast ปรับสีอะไรของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะปรับกดปรับตรงนี้เลยในกรณีที่ติดเพดานผมก็ต้องใช้ตัวรีโมทเป็นคนเป็น ควบคุม นะครับหรือปรับนั่นปรับนี่นะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ ขึ้นอยู่ความถนัดอยากปรับเป็นรีโมทก็ปรับ เป็นแบบกดแบบนี้ได้เลยก็กดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขามาไล่กันไปเรื่อยๆเนาะ ไล่ทั้งหมดต้องบอกไหมข้างหลังมีอะไรข้างล่างมีอะไร อ่ะ <coughs> ข้างล่างนะครับโอ้โหพูดถึงล่างก็ต้องให้ดูเนาะ นะครับข้างล่างจะเป็นตัวน็อตนะครับไว้ยึดนะครับกรณีคุณเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะครับในกรณีที่คุณไปติดตั้งเพดานนะครับมองหาเจ้าน็อตตัวนี้เลยนะครับไว้ยึด เวลาติดเพดานเราจะติดอย่างนี้นะครับติดกับหัว แต่ไม่ต้องกลัวนะครับมันก็จะมีโหมดกลับภาพนะครับไม่ต้องกลัวเขาออกแบบมาแล้วไม่ใช่คุณไปติดแบบ ไม่ได้ติดอย่างนี้นะ ไม่ได้ติดขึ้นไปอย่างนี้ไม่ใช่นะครับต้องเป็นกลับหัวนะครับกลับหัวแต่เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะกลับหัว นะครับเพราะว่า ในฟังก์ชันข้างในเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับเป็นกลับหัวได้อีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องกลัว เอามาบังไว้ก่อนเลย เพราะลมมันจะออกมาตรงนี้ ลมร้อนอ่ะ ลมร้อนนะ เปิดโอ้โหนี่เบสิกมากเปิด ปุ่ม status กระพริบปิ๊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 บ เห็นไหมครับมันก็พัดลมมันหมุนเลยได้ยินเสียงพัดลมแล้วปุ๊บ เวลาเช็คนะครับว่าเครื่องทำงานหรือยังนะครับฟังเสียง ก็จะฟังเสียงเจ้าพัดลมนี่แหละ หมุนยัง หมุนยังหมุนแล้ว2ก็จะมาดู status ของเขามันกระพริบเปล่า ครับกระพริบมาก็แปลว่า มาแล้วนะครับ3มาดูจอภาพ เจ้าจอสีฟ้าเนี่ย ว่ามันมาอย่าง นะครับ มาแล้วก็ แปลว่าเครื่อง ติดแล้วนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันขึ้นไปสูงเกินไปใช่ไหมครับสูงเกินไป ผมก็ปรับไม่ต้องไปกดปุ่มเมนูอะไรปรับเลยก็ไปปรับที่ขาเขา ขาด้านหน้าที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ ก็ให้เขาต่ำลงมานิดนึง ได้แล้ว นะครับก็ ถ้าฉายเนี่ยจุดฉายนะครับห่างประมาณตัวนี้คือห่างประมาณแค่ น่าจะประมาณเมตรครึ่งไม่ได้ไกลมาก นะครับระยะทำการเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ตีรวมๆสักประมาณ5เมตรไม่เกินนี้ครับเอาประมาณนั้นพอนะครับไกลกว่านี้ก็จะ ฉายภาพไม่ชัดระยะประมาณเมตร50ถึง5เมตรเนี่ยกำลังดีนะครับเกินกว่านั้นก็ ควบคุมไม่ได้ละมันใหญ่เกินไปหรือความละเอียดมันห่างไปนะครับ เดี๋ยวผมสวิตช์ ผมก็จะ เสียบ HDMI ก่อนเนาะนะครับ HDMI แล้วก็จะ มาจากคอมพิวเตอร์มาจาก iPad มาจาก iPhone มาจากอะไรก็ ขึ้น อยู่กับเราว่าจะเอามาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมเอามาจาก iPad แล้วกัน เสียบป้าบเข้าไปโอ้โหมาเลยแม่เจ้า สบายแล้วชีวิต สบายแล้ว มันมาเลยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชีวิตของเรานะครับ อันนี้เป็นภาพจาก iPad นะครับเป็นภาพจาก iPad เนาะ นะครับนี่เป็นภาพจาก iPad เราเสียบ iPad ได้ เสียบ iPhone ได้ นะครับ เสียบแล้วมาเลยในกรณีนะครับในกรณีนะครับเราเสียบ เราที่เป็น expert มากนะครับมีทั้งคอมพิวเตอร์มีทั้ง iPad สวิตช์กัน2อันนะครับเราก็เสียบเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับเสียบเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก นะครับ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์สมมติเอ้ยไม่ใช่คอมพิวเตอร์สิเข้าไปที่เจ้า projector ตอนนี้เราเสียบ iPad ไปมัน มีช่อง HDMI ช่องเดียวใช่ไหมแต่มันยังเหลือ VGA อยู่ อ่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกัน เราก็เสียบเจ้าโน้ตบุ๊กเนี้ยเข้าช่อง VGA นะครับถามว่าแล้วเรามาสลับยังไง สมมติเราใช้โปรแกรมสอน ในเครื่องคอมอยู่ปุ๊บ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 เราจะให้ดูภาพ ใน iPad เราอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มากด ตัวที่เป็นซอสนะครับเอาซอสนะครับซอส มีทุกอันละมั้งทีวีก็มีนะครับ ตัวซอสตัวนี้ปุ๊บกดเข้าไป มันก็จะทำการเลือกครับ ว่าตอนนี้ มันมีซอสอะไรอยู่ในที่ส่งสัญญาณมาให้มีอะไรบ้าง นะครับตอนนี้มันบอกว่ามี HDMI เปิดอยู่แต่ที่เหลือไม่เปิดเลย นะครับตอนนี้เราถ้าหากเราเปิดเจ้าตัว VGA เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ย นะครับเปิดเจ้า VGA เพิ่มขึ้นด้วยช่อง VGA ก็จะมาอีกช่องหนึ่งตรงนี้แหละครับเราสามารถสวิตช์ระหว่าง คอมพิวเตอร์แล้วก็เจ้าตัว iPad ได้เลย หรือ ถ้าเปิดมาแล้วมันไม่เจอครับมันเป็นจอน้ำเงินเลย นะครับเป็นจอน้ำเงินเลยก็มาเช็ค เจ้าตัวซอสนี่แหละ เช็คตัวซอสนี้ก่อนว่าเฮ้ย คุณเจอหรือเปล่าสัญญาณเจอไหม นะครับถ้าไม่เจออีกนะครับคุณก็ต้องมาเช็คที่สาย ว่าคุณได้ต่อสายหรือยัง หรือเช็คแล้วต่อสายแล้ว ไม่ติดอีก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสายคุณมันเสียหรือเปล่า อาจจะต้องลองเปลี่ยนสายดู นะครับหรือว่า <coughs> สายไม่เสีย อันนี้ก็ใช้อยู่ไม่เสียไม่เสีย ใช้อยู่ใช้อยู่ ไม่เสียไม่หายอะไรอะไรเงี้ย นะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับมันเพราะอะไรนะครับก็อาจจะต้องลองถอดแต่สมมติ iPad ตัวนี้เสียบแล้วไม่ติดสักทีนะครับอาจจะต้องลองถอดแล้วก็เปลี่ยน iPad ตัวใหม่หรือแบบ <coughs> iPhone ลองมาเสียบทดลองดู <coughs> อีกอะไรเงี้ยถ้าไม่ติดอีกก็เป็นเพราะสายแล้ว แต่ว่าถ้าเอา iPhone มาเสียบแล้วมันติดอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีการ ปิดกั้นสัญญาณหรือบล็อกสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่นะครับบางทีก็ไปแก้ตรงเทคนิคกันอีกทีนึง นะครับ ต่อติดแล้วนะครับก็เลือกซอสแบบแรกเลือกซอสก่อนเอาซอสก่อน ซอสมาแล้ว นะครับ ซอสได้แล้ว รอดแล้ว โน้ตบุ๊กมาแล้ว iPad มาแล้ว นะครับก็มาเลือกเอาตรงนี้นะครับจะเสียบ จาก Visualizer เข้ามาก็ได้นะครับก็เสียบเข้ามาแล้วก็เลือกเอา สวิตช์เอาว่า จะใช้ตัวไหนจะใช้เป็นโน้ตบุ๊กไหมใช้ iPad ไหมหรือใช้ iPhone หรือจะใช้โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างนี้แหละที่เขาบอกว่าช่องเสียบมันยิ่งเยอะมันยิ่งดี สมมติว่า projector ตัวนี้มีช่องเสียบ 2 ช่อง ก็แปลว่าเสียบได้2 device เสียบได้ 2 ตัว ถ้ามี 3 บางตัวมี HDMI อีก 2 ก็สามารถเสียบคอมพิวเตอร์ได้อีก 2 ตัว ถ้าถามว่าโอ้โหจะเสียบอะไรเยอะแยะขนาดนั้น บางตัวเป็นตัว control ครับ บางตัวเอาไว้เป็นเปิดแค่คลิปวิดีโออย่างเดียว เพราะบางตัวเราบางทีเราอาจจะต้องติดต่องานนะเปิดไลน์บ้างเปิด Facebook Messenger เปิดนู่นเปิดนี่อยู่ จะเอาตัวเนี้ย หรือตัดอยู่ตัดต่ออยู่อะ จะเอาตัวนี้ไปเปิดขึ้นจอมันก็ไม่ได้ มันอาจจะต้องมีคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งเอาไว้ stream อย่างเดียว เอาข้อมูลไป stream ขึ้นไป stream ขึ้นไป เปิดขึ้นไป เปิดขึ้นไป นะครับ มีหลายตัวมันก็แบ่งฟังก์ชันในการ control แบ่งฟังก์ชันในการ stream ได้ง่าย สมมุติว่าคุณมีโน้ตบุ๊กตัวเดียวอย่างเงี้ย โอ้ทั้ง stream ไหนไอ้ข้อมูลไอ้เขาทำได้มาแล้วให้เปิด PowerPoint นี้ให้หน่อยเราก็ต้องปิด stream เหรอ แล้วเราก็ สวิตช์อันนี้เหรอนะครับ นี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้ามี 2 ตัวปุ๊บทำเสร็จปุ๊บ ก็โยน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 อ๋อง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าเยอะแยะ แล้วก็สวิตช์ กดปุ่มสวิตช์อ่ะตัวนี้เสร็จแล้วพี่ปุ๊บสวิตช์มาตัวนี้ตัวนี้ก็ stream ต่อเออง่ายกว่าง่ายกว่า มีเยอะง่ายกว่านะครับ มีตัวเดียวก็วุ่นหน่อย มาต่อ นะครับ อันดับแรก นะครับอันดับแรกเปิด projector มาติดแล้วต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเลยปรับโฟกัสครับปรับโฟ